1 TTC อยู่ใกล้บ้าน อันที่2คือมีครบวงจร คือมีทั้งโชว์รูมที่จะดูรถใหม่ แล้วก็มีส่วนที่บริการลูกค้าหลังการขาย ตัวเราเองรถเก่าที่ใช้มาอาจจะไม่ได้ซื้อกับ TTC มาทั้งหมด แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาในการที่เอาเข้า ซ่อมบำรุงที่นี่เลย อันที่หนึ่งคือเรื่องการบริการ ซ่อมรถยนต์เราก่อนนะคะ คือถ้าเรามีปัญหาเราตามช่างได้ 24 ชั่วโมง แล้วก็เราใช้บริการรับส่งด้วย คือเราไว้ใจมากที่จะเป็นช่างหรือเจ้าหน้าที่ไปรับรถเรา แล้วก็นำไปส่งเราเนี่ย เราไว้วางใจจริงๆ อันที่สองคืออย่างเรื่องที่มาดูรถใหม่ ในส่วนตรงนี้ก็คือ เรารู้สึกเราไม่ถูกกดดัน เราเดินเข้ามาแล้วเราเป็น VIP ต่อให้เราแต่งตัว ธรรมดามาก เขาต้อนรับเราจากหน้าประตูเลยอะแล้วก็เราจะทานอะไรไหม ถึงช่วงกลางวันทานอาหารมาหรือยัง ก็คือได้ค่ะได้เจอน้องแล้วก็มีความรู้สึกว่าน้องมันคนมีอัธยาศัยดี หน้าตาดีบุคลิกดีนะคะ แล้วก็ ไม่กดดันลูกค้า คือเราเนี่ย ต่อให้เราจะบอกว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อเขาก็ไม่ได้มากดดันเราว่า ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวของเราเอง แล้วก็เราฟรีที่จะบอกว่าเราจะตัดสินใจหรือไม่ยังไง แล้วเราก็ได้ดูหลาย ๆ รุ่น ซึ่งเขา ก็ ให้เวลาในการที่นำรถรุ่นอื่นไปให้เราดูด้วย แต่การตัดสินใจเราจะเลือกเองว่าโอเค เราใช้รถ4ประตูมาแล้ว เราอยากใช้รถ2ประตูดู Good looking ค่ะ knowledgeable ค่ะ
คิดจะซื้อรถเบนซ์สักคัน คิดถึงเบลนะคะ
TTC Motor